สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Sai Kou นะคะ ถ้าใครกดเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามบิวด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของบิวและเป็นกำลังใจให้บิวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะบิวนะคะก็จะมา พาทุกคนนะคะทำอาหารค่ะ ซึ่งเมนูวันนี้นะคะที่บิวนำมาทำนะคะก็คือเกี๊ยวน้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งเราเคยทำเกี๊ยวไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันเป็นเกี๊ยวนึ่งใช่ไหมคะ แต่อันนี้มันเป็นเกี๊ยวน้ำนะคะ สูตรของเรานะคะ เราเอามาจากเพจเพจหนึ่งนะคะ ที่อยู่ใน Facebook นะคะ เพจชื่อว่าคุกอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นให้นะคะ ตรงนี้นะคะคุก CILK อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันเป็นแบบเพจเกี่ยวกับอาหารเยอะแยะมากเลยค่ะ น่ากินมากนะคะ เราก็เลยนำสูตรเข้ามาใช้นะคะ ซึ่งวัตถุดิบนะคะ เราก็จะอิงตามในเพจของเขาเลยนะคะ เรามาดูวัตถุดิบอันดับแรกของเรากันเลยนะคะ ก็คือผักคะน้านะคะ แต่ใน สูตรนะคะมันจะเป็นผักกวางตุ้งค่ะ เขาเอาไว้ใส่น้ำซุปนะคะ แต่ว่าเราหาซื้อไม่ได้เราก็จะใช้เป็นผักคะน้า นะคะ แล้วก็ มีหอมนะคะ หอมเอาไว้ใส่ในซุปแล้วก็ใส่ในหมูนะคะ แล้วก็มีเจียวกระเทียมกระเทียมเจียวกระเทียมเจียมกระเทียมเจียวกระเทียมเจียวนะคะ นี่นะคะทุกคน แล้วก็วัตถุดิบต่อมานะคะ ก็จะเป็น เกี๊ยวนะคะ แผ่นเกี๊ยวนะคะ เราใช้เป็นของนำชัยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ เอาไว้หมักหมูค่ะ แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ ในสูตรไม่มีนะคะ แต่ว่าเราจะเอาไว้ใส่หมูเพื่อที่จะให้มันมีกลิ่นแล้วก็รสชาติที่จัดจ้านขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำมันงาค่ะ แต่ว่าเราหาซื้อไม่ได้นะคะ เราก็เลยจะไม่ใส่นะคะทุกคน แล้วก็คนอร์นะคะ เอาไว้ใส่น้ำซุปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการหมักหมูกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะหมักหมูกันก่อนนะคะ ซึ่งก็จะมีหมูบดใช่ไหมคะ เราก็ใส่พริกไทยป่นลงไปค่ะ ก็กะปริมาณเอานะคะ เท่าที่ตัวเองชอบเลยนะคะ บิวก็จะใช้ เท่านี้เลยนะช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ มันจะใส่2ช้อนโต๊ะนะคะ ทำไมมันเยอะ ทำไมมันเยอะจัง เราก็ใส่หอมนะคะทุกคน นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็คลุกนะคะ บิวล้างมือแล้วนะคะทุกคน ก็ใช้มือเราได้เลยนะคะ เสียงดัง นี่นะคะ ก็ คลิปต่อๆไปนะคะ เราก็จะมีเมนูต่างๆนะคะ มาทำ ก็มันว่างนะคะ เราไปไหนไม่ได้ เราก็ต้องทำอาหารกินอยู่บ้านนะคะ นี่นะคะ เราก็หมักให้มันเข้าเนื้อนะคะ นี่นะคะ เราก็หมักเสร็จแล้วนะคะ แล้วต่อไปเราจะเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ พักไว้ 30 นาทีนะคะ แล้วค่อยเอามาห่อเกี๊ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปพักหมูกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็หมักหมูครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาห่อเกี๊ยวกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเอาเกี๊ยวออกมาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วบิวก็จะเตรียมน้ำเปล่าด้วยนะคะ เพื่อที่จะเอามาแตะๆแผ่นเกี๊ยวนะคะ ให้มันติดกันค่ะ ช้อน นี่นะคะ เราก็ตักหมูเลยนะคะทุกคน ใส่แผ่นเกี๊ยวเลยค่ะ ก็แล้วแต่เรานะคะ ว่าเราจะห่อแบบไหน รูปแบบยังไงนะคะ ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ยเกี๊ยวแตก เดี๋ยววิวขอตัวไปทำก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาไปต้มก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปใส่น้ำซุปนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปต้มกันเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปในหม้อของเราเลยนะคะ บิวใช้เป็นเตาไฟฟ้านะคะ เพราะว่าขี้เกียจเดินไปหาบ่อยนะคะ เราก็จะเปิด แล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือเราจะลวกก่อนนะคะ แบบเหมือนลวกให้มันสุกก่อน แล้วค่อยเอาไปต้มนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนนะคะ โอเคค่ะ น้ำร้อนแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาเกี๊ยวลงเลยนะคะ เราจะลวกนะ ลวกเกี๊ยว อุ้ย นะคะทุกคน ลวกให้มันสุกนะคะ ถนัดซ้ายค่ะ ไม่ค่อยถนัดขวาก็จะแบบเคืองๆนิดนึงนะคะ โอ้โห เกี๊ยวแตก ก็ ปิดฝาไว้เลยนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเราก็รอให้มันสุกนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปทำน้ำซุปกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็ต้มกันมาสักพักแล้วนะคะ เกี๊ยวบิวก็เริ่มสุกแล้วนะคะทุกคน ต่อไปเราจะเอาน้ำออกนะคะ หรือว่าภาษาเรา เราจะเป่งน้ำออกนะคะ เราจะเอาน้ำใหม่เข้านะคะ เราจะเป่งน้ำเก่าออกนะคะ เดี๋ยวเรามาเป่งน้ำเลย โอ้ไม่ แต่บิวคิดว่าตักเกี๊ยวขึ้นมาแล้วก็เอาน้ำไปเทออกจะง่ายกว่า ตักดีกว่า สุกแล้วนะคะ น่าอร่อยไหมทุกคน ภูมิใจ แต่ว่ามันก็จะมีบางอันนะคะที่แบบมันแตกเพราะว่าเรา ใส่น้ำแบบแตะๆน้อยเกินไปนะคะ ตักออกหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนน้ำใหม่แล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำกันเลยนะคะ เอาออกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเอาน้ำใหม่เข้านะคะ <coughs> คอแห้ง ใส่น้ำลงไปเลยนะคะเท่าที่เราอยากใส่เลยนะคะถ้าชอบซดเราก็ใส่เยอะๆนะคะ <coughs> ต่อไปเราให้น้ำมันเดือดนะคะหรือว่าฟดนั่นเองนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะทุกคนเราก็จะใส่คนอร์ลงไปเลยนะคะ1ก้อนนะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเราจะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ช้อนโต๊ะนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะใส่ไปเลย เอาบิวใส่อีกนิดนึง กับปริมาณเอาเท่าที่เราอยากกินเลย โอเคอร่อยแล้วนะคะ ต่อมาเราจะใส่ผักนะคะ นิดหน่อย เราต้องใส่ ซุ่มซ่ามอ่ะ ใส่ก้านก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าก้านมันจะสุกช้ากว่าใบนะคะ เพราะว่ามันมีมวลที่หนากว่านะคะทุกคน อันนี้มันตกเราก็ไม่ใส่นะคะ ต่อไปเราจะใส่ผักแล้วนะคะ ใส่ใบมันเนาะ ชอบ ผักก็ใส่เยอะ ไม่ชอบก็ใส่นิดนึงนะคะ แล้วแต่ใจคนทานเลยนะคะ แล้วก็จะใส่เกี๊ยวเลยนะคะ เทเลยนะคะ เมื่อกี้ชิม รู้สึกว่ารสชาติมันยังอ่อนอยู่นะคะ แบบ ก็ใส่อีกนะคะ โอ้ยเยอะไป ใส่อีกแค่ครึ่ง ถ้าเอาช้อนโต๊ะตักนะคะ ก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เลยนะคะ ปิดฝาค่ะทีนี้รอให้มันสุกนะคะ รอค่ะ ค่ะ เราก็ชิมไปแล้วนะคะ ชิ้นหนึ่งแบบ อร่อยมาก สุกแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะเอากระเทียมเจียวมาโรยหน้านะคะ แล้วก็หอมนะคะ นี่นะคะ ใส่หมดเลยนะคะ กระเทียมเจียวนะคะ ไม่เคยทำเองเลยทุกคนเคยแต่ซื้อเขากินอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครั้งแรกอีกแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะก็คือตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ร้อน ปิดไฟเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะเกี๊ยวของวิวนี่นะคะเห็นไหม ทำยังไงให้เห็นอะ เห็นไหม เสร็จแล้วค่ะนี่นะคะ นี่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาชิมกันจริงๆแล้วนะจ๊ะ ตั้งกล้องก่อน โอ้ยลำบากมากทำคนเดียว มาจ้าชิมค่ะชิม หอมกระเทียมเจียวหอมพริกไทยมากอร่อยมากค่ะ ผ่านค่ะ น้ำซุปก็อร่อย ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำเกี๊ยวน้ำของเรานะคะถ้าใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้วิวไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากค่ะ